สองตอนเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้ได้เมนูกับแกล้มเนาะกุ้งแช่น้ำปลาค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวจะราดซีฟู้ดนะคะ ใส่ไปในตัวกุ้งเลยค่ะ กุ้งก็ใสๆเด้งๆเลยค่ะพี่น้องแช่น้ำโซดาเนาะ เป็นตาแซ่บแห้ง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยค่ะ ปั่นแบบเข้มข้น วางตัวนี้ก่อน ขออนุญาตเอานี้เกลี่ยเด้อพี่น้อง ไม่ได้แบบปั่นละเอียดนะเพราะว่าจะกินนั่น พริกเนาะ ปั่นหยาบๆด้วยค่ะพี่น้อง น่ากินมากอ่ะ แซ่บน้ำกันด้วยพี่น้องมา โอ้โห อร่อยมาก กระเทียมโทนเหมยลี่เลยจ้ะ สีแบบสีน้ำผึ้งเลยพี่น้องเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้ฟอกสารนะคะ กรอบมาก อ่ะ ขอโกยพริก เดี๋ยวจะราดเพิ่ม ให้มันฉ่ำ โอ้โห เป็นคนที่กินน้ำจิ้มเยอะจริงๆทุกคน เอาทีละสองตอนเลยพี่น้อง อืม เด้งมาก แซ่บแห้งพี่น้อง หากุ้งไม่เจอแล้วกันเนี่ย พริกบดบางหมด น้ำจิ้มซีฟู้ดจะได้เข้าไปใน เนื้อกุ้งฉ่ำๆนี่ อืมเปรี้ยว กินจากด้านข้างก่อนด้วยจ้ะพี่น้อง อืม นัวมาก คือน้ำจิ้มต้องเผ็ดนะคะพี่น้อง นัวปั่นเองเนาะ แซ่บแห้ง กุ้งสดมากพี่น้อง เลือกไซส์แบบพรีเมียมเลยค่ะ เซตพรีเมียมกุ้งตัวใหญ่ๆฉ่ำๆเลยพี่น้อง มะระจีนมันจะไม่ค่อยขมนะคะ แซ่บ กระเทียมโทนหวานกรอบ กลิ่นฉุนน้อยค่ะ ยุงกัด แซ่บไปหน่อย กินด้านข้างจนหมดเลยพี่น้อง เอาแต่ด้านข้างก่อนเนาะ เผ็ดแห้งพี่น้อง ดับเผ็ดด้วยสตรอเบอรี่ด้วยจ้ะ แซ่บเบอร์พี่น้อง กับแกล้มอย่างดีเนาะกุ้งแช่น้ำปลานี่ กุ้งไซส์ใหญ่ๆ เผ็ด อืม โอเคค่ะพี่น้อง เราไปกินต่อหลังคลิปเนาะ เก็บไว้ให้ทีมงานกินด้วยจ้ะ <laughs> กินหมดว่าได้ค่ะพี่น้องต้องแบ่งกันกินเนาะ ใครที่สนใจสินค้านะคะก็มีลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะกบยัดไส้น้ำปลาบัวขาวน้ำพริกนะคะเส้นขนมจีนห่อละสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่พาแซ่บขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ